ดอกไม้
สวัสดีจ้าอยู่กับสมร ชาแนลมาดูลุงทำอะไรอีกเนาะเนี่ยลุงเคลียร์พื้นที่จะปลูกดอกไม้หรือว่าจะทำที่จอดรถ
มีคนมาให้กำลังใจแล้ว เปิดเพลงมาดิเปิดเพลง
อ่ะผู้เปิด
เคลียร์พื้นที่อีกแล้วนะคะ FC นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า
ขาบอกเสียงกัน เอาบัตร
ไปที่นั่งเบิ่งแล้วมันสิมาเหยียบเฮาอีกบ่
เอาบัตรนั่งหลายๆคนรู้มันสิมาเหยียบพวกเจ้าบ่ บนเรือ เอา
บ่เบรก
หมอนกับพ่อ นี่ยังพี่เสือ ไอ้ปุ๊ นั่งผู้เดียวเต็ม คนพวกเจ้าบ่
มาดูบ่าวมืดไทย
เออ
ไม่รู้จะปลูกดอกไม้หรือว่าจะทำอะไรยายก็ยังไม่รู้นะคะ
ตรงนี้บัตรมันมาตรงที่นี่เนี่ยบัตรที่นี่เอาไหม
เกิดบ่ทันไส
บ่าวมืดนะไม่ใช่ลุงนะคะ FC อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ บ่าวมืดมาแล้ว
มาตรงแล้วมาตรงโอ้เลี้ยวเว้ยมันเลี้ยวเว้ย
ตรงนี้เห็ดออกด้วยนะ FC เห็ดละโงกนะนี่โพนนี้
เลี้ยวเว้ย
ต้นไม้ต้นนี้เห็ดละโงกออกนะ
ถือสาดถือหมอนถืออีหยังมาเตรียมพร้อมครับ
แม่น
เห็ดละโงกออกตรงนี้แหละ
มันสิได้ไปไสมาไสบัดนี้มันสิเอาไปหยังบัด
ไถเงาไถเงา
โอ้ยไม่ได้ปลูกยาวขนาดนั้น
ว่าแม่นไอ้ เดี๋ยวมันจะได้ตีดินเพื่อว่าให้ เพื่อจะหอดมืองานดินมันสีแดงพอดีเข้าใจป่ะรถมันก็ติดความจอดได้นะ
อ๋อบอก
เข้าใจไปนี่เข้าใจไปนี่ว่าเขาเฮ็ดเพื่ออีหยังนี่เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว มันลำบากมากเลยนะ พูดมันบ่ไปเลยได้พี่เลยน่ะ
เออมันแข็งแล้วไอ้ว่าไง
อ่า
มันใช้ไว้เพื่อตีดิน
โอ
ตีดินให้มันเรียบขึ้นจังสิเห็นบ่นี่
้ บอก
เวลาก็จะหอดมืองานมันก็สิแน่นพอดี
เออ
เออ
บอก
นะ
แปดนาทีไป
ฮะ
แปดนาทีแล้วบอก
ของเจ้าละ10 นาทีแล้วของเจ้าละ
10 นาทีแล้วบอก
เออ
ไปมันมานั่งเลย มานั่ง
นะบ่เป็นหยัง
มานั่ง
มานั่งดูบ่าวมืดไถนาโอ้ยไถพื้นที่ตรงนี้นะคะ
จะกินเปล่าๆมันจะไม่หยัง
เออ เขาต้องเอาคนละทางเลยเขา
ว่าใกล้จะบวงสรวงแล้วนะคะ FC
เอาคนละทาง
คนละทาง คนละมุมคนละมุมคนละมุมกล้อง
คันเมื่อก่อนได้คันนั่งเยอะแท็กซี่ได้
ตัวมานั่งเบื้องหนังกลางแปลงคนแล้ว
แม่
นั่งเบื้องเหมือนเฮ็ดงานเนาะ
มานั่งให้กำลังใจบ่าวมืดทำงาน
เดี๋ยว เบิ่งมันเบิ่งมาทีมันสิเฮ็ดกับหยังเฮา
เจ้าเขาเจ้าไปเขาแกล้งน้ำเด้อเจ้าบ่ถือหยังมาน่ะ ว้ายเขาเจ้าเตรียมมาเบิดเลยถือสาดถือหมอนกระติกน้ำก็มานี่เห็นบ่นี่
ตากับหมอนบ่
กระติกน้ำก็มี
ไปเอาหมอนมาถือมานอน ไปกระถืออยู่เด้นี่ทั้งกล้องทั้งโทรศัพท์นี่
มันบ่เกี่ยวมันบ่เกี่ยวอันนั้นอุปกรณ์การทำงานอันนี้อุปกรณ์การนอนเวท กระตาหมากบ่ได้
แม่ดามาแล้ว
กับตาตาต้นเลย
พอนึกว่ากระตาหมาก
โอ้บัดนี้วาดแล้วบัด
โอ้ไงมาทางนี้บัดนี้โอ้
ตรงนี้เห็ดละโงกต้นไม้ต้นนี้เห็ดละโงกออก
เอา
สาปูเปิดเพลงให้ฟังล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ป่านมาฟังล่ำเนาะบัดนี้เนาะ
มีกำลังใจเยอะเลย
เอาไปนะเต้นเต้นเต้น เอาเต้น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  เอาเต้นเร็ว เออป้าดาเต้นในพื้นวิว เร็วเร็วจะเต้นแล้วมันจะได้หมื่นวิว
โอ้ย
เอาเร็วเอาเต้นเลยแม่ เอาเต้น ลุกขึ้นเต้นเว้ย เจ้าไม่ได้อุปกรณ์มานะ
เขาบอกให้นั่งลุกขึ้นเต้นเพิ่นนั่งเต้น แม่ดา
มันมาแล้ว บรรยากาศดีมากเลย ปล่อยยาวๆ
ที่เลยนะ
เออมันแข็งแล้วไอ้ว่าไป บัดนี้มันไถไว้เพื่อสิตีดิน ตีดินให้มันเรียบขึ้นจังสิเห็นบ่นี่ เวลาเพื่อสิฮอดเมืองงานมันก็สิแน่นพอดี เออ ฮะ
ทำไปที่จอดรถ
8 นาทีไป
ฮะ ของเจ้าน่ะ10 นาทีแล้วของเจ้าน่ะ
10 นาทีแล้วบ่
เออ
ไปมันมานั่งมันไม่เอาเจ้า
ฮะบ่เป็นหยัง
ไปยังไม่ได้คลิปด้วยนะ กระติกก็บ่มีนะกระติกเปล่า
เออ เขาต้องเอาคนละทางเด้เขาต้องเอาทั้งผีเด้มานั่งเบิ่งหนังกลางแปลงพุ่นแล้ว
แม่
นั่งเบิ่งเหมือนเฮ็ดงานเนาะ
นอนนอนจากหมอนมันนี่เลย เฮ้ยบ่มีหมอนเขาไม่ให้เขาแกล้งมันเด้อ
เจ้าเขาเจ้าไม่เขาแกล้งนั้นเด้อเจ้าบ่ถือหยังมาน่ะ ว้ายเขาเจ้าเตรียมมาเบิดเลยเด้ถือสาดถือหมอนกระติกน้ำก็มานี่บ่นี่ เออกระติกน้ำก็มี
อยู่เดี๋ยวนี้ทั้งกล้องทั้งโทรศัพท์
มันบ่เกี่ยวมันบ่เกี่ยวอันนั้นอุปกรณ์การทำงาน อันนี้อุปกรณ์การนอนเว้น
นี่เด้เนี่ย กระตากับมีผ้าขาวม้ากับมี
กระตาหมากบ่ยาย
กระตาปั๊บเลย
คอยนึกว่ากระตาหมาก โอ้ไงมาทางนี้มาดิโอ้
ทุกคนมานั่งให้กำลังใจบ่าวมืดไถ ที่แบบทำดินให้มันแน่นนะคะ FC ปรับดิน ทุกคนก็มานั่งให้กำลังใจบ่าวมืดเด้อพี่น้องเลย มาเป็นกำลังใจให้บ่าวมืดบอก
โอ้ป่านมาฟังล่ำเนาะบัดนี้เนาะ
แดดก็ร้อนเนาะ
ไปนะเต้นเต้นเต้น
เอาเต้นเต้นเต้น
โอ้ยยังข้างอยู่เลยมื้อเช้านี่นะ
เดี๋ยวจะไปเต้นให้เบิ่งเด้อ
ไปเต้นเร็ว เต้นจะได้หมื่นวิวเลย เออป้าดาเต้นให้หมื่นวิว เร็วเร็วจะเต้นแล้วมันจะได้หมื่นวิว
โอ้ยไปไปเช้านี่ยังข้างอยู่เด้อ โอ้ยสาวฟังล่ำเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำภูมิปัญญา เอาเต้นมาแม่ เอาเต้น
อ้าว กำลังม่วนกันเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้หมื่นวิวนะไปรำนะ
เสือบอกว่าถ้าเต้นจะได้หมื่นวิวว่าซั่น
มาแล้ว
หนังกลางแปลง
ว้าย พูดนี้มันบ่เห็นรถนี่ ครับทีมนี่แหละ15 นาที
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีจ้า